สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ้อยจิระวดีเข้มงวดดูแลคุณยายมารศรีช่วงวิกฤตโควิดเผยไม่กล้าให้แม่ฉีดวัคซีนในภาวะวิกฤตโควิดที่กำลังแพร่ระบาดหนักอยู่ตอนนี้กลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว7กลุ่มย่อมเข้าข่ายผู้มีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไปทำให้หลายครอบครัวที่มีคนแก่อยู่ในบ้านเกิดความวิตกกังวลเช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นใหญ่อ้อยจิระวดีอิสลางกุลณอยุธยาลูกสาวของคุณยายมารศรีอดีตนักแสดงอาวุโสที่ตอนนี้อายุครบ100ปีพอดีเจ้าตัวจึงต้องเข้มงวดในการดูแลคุณแม่อย่างหนักโดยได้เล่าให้ทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ฟังว่าตอนนี้ต้องบอกว่าระวังทุกอย่างหนึ่งคือเราไม่ให้ใครเข้าบ้านเลยเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าใครจะมาก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยอีกอย่างคือเรื่องของกินการกินของเราเป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งส่วนมากต้องเป็นคนที่ออกไปซื้อกับข้าวนอกบ้านต้องเตรียมแอลกอฮอล์ฉีดทั้งถุงฉีดถุงเสร็จเอาเข้ามาก็ต้องอุ่นก่อนแล้วก็ต้องให้คุณแม่ทานยาบำรุงและวิตามินเยอะๆนอกจากนี้ต้องดูแลเรื่องอาหารและความสะอาดมากๆที่บ้านจะมีเด็ก2คนคอยดูแลคุณแม่คนหนึ่งดูกลางคืนอีกคนหนึ่งดูกลางวันเพราะกลางคืนเด็กคนนี้คุณแม่ไม่ค่อยยอมนอนค่ะบางทีกินข้าวตี 3ค่ะได้มีโอกาสฉีดวัคซีนหรือยังฉีดไปแล้ว1เข็มค่ะเหลืออีก1เข็มวันที่9สิงหาคมนี้แต่ส่วนคนนี้คุณแม่ไม่กล้าให้ฉีดเพราะเขาอยู่บ้านแล้วก็อายุ100ปีแล้วค่ะกลัวค่ะกลัวถ้าประมาณ90ต้นๆอาจจะให้ฉีดอีกอย่างเขาก็ยังโอเคปกติอยู่ส่วนเราเองก็พยายามป้องกันให้มากที่สุดเลยไม่ค่อยอยากให้ฉีดเพราะว่าคุยกับลูกๆแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งฉีดเลยกลัวเพราะตอนนี้คุณแม่ก็ยังดีอยู่เกิดไปแพ้หรือเป็นอะไรขึ้นมาใช่ไหมคะถามคุณยายว่าถ้าเขาให้คุณยายไปฉีดวัคซีนโควิดกลัวไหมคุณยายมารศรีบอกว่าไม่กลัวเขาให้ฉีดก็ฉีดขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เป็นห่วงคุณยายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ